แอนแอนแอน
โอ้ น่ากินจังวะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพามา กินหอยเชอรี่นะครับทุกคน ไปหากันมาเมื่อคืนนะทุกคนโหดูดิ มีตัวใหญ่ด้วยนะ ไอหอยเนี่ยเราต้องเอาตามันออกเลยนะ เนี่ยเมื่อคืนเราก็มาหากันตรงนี้แหละแต่ผมหาอยู่ฝั่งนู้นนะ หอยมันต้องหาตอนกลางคืนใช่ไหมพี่ เพราะว่าหอยมันขึ้นตอนกลางคืน นี่ตัวใหญ่เลยเห็นไหม มาดูนะ โอ้ยดูนะ ซูมเข้ามาใกล้ๆพี่ นี่ หมับ
อ่ะ
อร่อย หอยนาแบบเนี้ยอยากกินมานานแล้วครับ
เรียกหอยนา
หอยนาอะไรหอยนี่แหละที่เราหากันหอยอ่างนี่แหละ หอยอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ มีคนมาหากันเยอะนะ ที่เนี่ย ไอ้ผีก็กลัวเมื่อคืนมาหากัน ไอ้ผีก็กลัวไอ้ไฟแบตก็จะหมดไอ้ฝนก็ตกโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยหาได้มาแค่นี้แหละครับ ต้มได้หอมมากเลยพี่ พี่ใส่อะไรไปบ้างเนี่ย ขิงข่าตะไคร้
เดี๋ยว เอาไอ้นี่หน่อยนึง นี่หน่อยนึง
อะไร อ๋อ
กระทิงแดงกระทิงแดง
เหรอ
เพิ่มพลังหน่อย เอาจิ้มลอง
ปะเนี่ยอ๋อมันต้องเข้ากันใช่ไหม แบบผมก็ลืมไป
ขาดเธอไม่ได้หัวใจโหสารภาพ
โอ้โคตรแรงเลย
แดงกระทิงแดง
โอ้ ร้อนท้องเลยพี่ เฮ้ยได้เหรอพี่มันทำให้อรรถรสในการกินมีรสชาติขึ้นพี่ ใช้ได้พี่ อร่อย มือยาวๆเลยพี่ ช็อตนี้ตัวใครตัวมันเลยช็อตนี้ โคตรอร่อย โอ้บรรยากาศโคตรได้เพื่อนๆ เป็นไงชิวๆว่านั่งชิวๆอย่างนี้เป็นไง ไปหานั่งกันเนาะนะวันหยุดนะ แต่หอยแบบนี้หาซื้อที่ไหนได้ ตลาด
ยากยาก
ก็ไม่มีนะผมไปเดินดูตลาดก็ไม่มีนะผมอยากกินนะ
มีน้อย
มันมีแต่ตัวเล็กอะดิ นี่ผมไปหากันเองนะ
อ้าวอันนี้ไปตรงนู้น
ผมหาจากที่นี่แหละเนี่ยแต่ผมไปหาฝั่งนู้นเลย จริงๆไอ้หอยพวกเนี้ย มันต้องกินไซส์นี้นะ เนี่ยมันต้องกินไซส์นี้อร่อย ไอ้ตัวเล็กนี่ไม่เท่าไหร่ มันเล็กไปต้องเอาไซส์นี้แต่มันหายากไง ไอ้นี่นะผมเดานะน่าจะเป็นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ตุดแหลม หอยโข่งอ่ะไม่ค่อยมีหรอกหอยโข่งหายากเพื่อนๆหอยโข่งมันจะตูดแบน เปลือกจะหนาหอยเชอรี่เปลือกบางตูดแหลมเปลือกบางใช่นี่หอยเชอรี่ เมื่อก่อนเคยได้ยินข่าวลือใช่ไหมที่ว่ากินหอยพวกเนี้ยถ้าไม่เอาตาออกนี่ปากจะเบี้ยวจริงเหรอพี่ ใช่เหรอ กินแล้วหอยกินแล้วปากเบี้ยวจริงเหรอ ต้องเอาตามันออกด้วย
มีขี้
ฮะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ไอ้หอยพวกเนี้ยเขาบอกว่าเรากินให้เอาตาออก เมื่อก่อนกินไม่เคยเอาตาออกนะ กินก็กินได้เลยอ่ะอันนี้ต้อง มานั่งกินต้องมาแกะตาเนี่ยแกะตาตรงเนี้ย ต้องมานั่งแกะตามันเนี่ย ขี้มันเหรอ
เก็บเพื่อบางคน แกะปุ๊บจิ้มกินเลยนะ
ใช่ไงบางคนกินเลยเมื่อก่อนกินไม่เห็นเอาตาออกนะเขาบอกปากเบี้ยว